อ้าวชื่ออะไรมาจากไหนเร็ว
ชื่อพงศกรสงสัยครับมาจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพ
ถวายหลวงปู่มีญาณมุนีครับผม
อ่า อ่าว่าอะไร
บอกหลวงปู่มีญาณมุนี
หลวงปู่
มีญาณมุนีหลวงปู่มี
วัดป่าสูงเนินครับ
อ๋อสูงเนินปู่มีได้ไหมปู่มีที่รู้จักหลวงปู่หลวงตารู้จักสูงเนินอ่ะ โคใช่
ว่าอะไร
อ่านให้ท่านฟัง
หลวงปู่มีญาณมุนีวัดถ้ำซับมืด
อ่าทำซับมืดใช่ครับผม
นครราชสีมาครับ
ซับมืดครับ ซับมืดปู่มีครับ
เจ้าบี
อ่าที่หลวงตารู้จัก
จาก
ครับ
บนสูงเลย
ครับ
ที่แถวแล้วก็เป็นที่ทะเลที่ท่านอยู่สะดวกสบาย
ครับ
เป็นป่าเป็นเขา เราไปบุกไปหาถึง
ครับ
หาท่านถึงท่านเลย ฮ่าเราอะไรอะไร ท่านรู้สึกไม่กล้าว่า กุลีกุจอทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งมันท่านวิ่งเองนะ อ่า แล้วท่านมหามาได้อย่างนี้เลยอ๋อครูบาอาจารย์ที่ไหนผมไปได้เท่านั้นละว่า คุยกันสนุกนะ อาจารย์วี อาจารย์วีเป็นคนสูงเนิน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นมาอยู่ทาง เนี่ย ตั้งแต่ท่านศึกษาปฏิบัติ อยู่ทางสามโขงหลงน้อย เท่านี้ หลายองค์ เขาเข้ากันกับหลวงปู่ ฝั้น จะเรียกเขาเข้ากัน หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่มี เรียกก็คือองค์นี้ละ
ยังยังยัง
ให้อยู่ตรงเลย อันนี้ก็สำคัญแล้วก็ให้ได้เลย หลวงปู่มี เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ให้เรา คราวนั้นเป็น จะมีหลายองค์อยู่เราจำไม่ได้หมดเลย คือรุ่นราวคราวเดียวกันก็คือหลวงปู่มี หลวงปู่อะไรนะ โอ้หลายองค์ เราจำไม่ได้สนิทนะ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งหมด
อันนี้ มอบกลับคืนให้ครับไปบูชานะค มอบกลับคืนเข้าบูชา
เอาเอาเอาไปบูชาได้พระท่านมาแล้วเนี่ยหายากพระประเภทนี้เอาไปบูชาท่าน อยู่ในบ้านพระเจ้ามันขี้เกียจเอาพระไปมันจะไม่ขี้เกียจไปเอาไปบูชานะ เมื่อนี้แล้ววันนี้
นี่ แค่นี้ก็
เนี่ยไปเอาไปนะ
นั่นแล้ว แต่ท่าน
ยกไปยกไปเลย
ท่านบูชาเข้าป่าไปเลย แค่นี้ดีแล้วพอพอ
พอ
คนแล้ว หวานตึกสงสามพันบาท สามพันบาท ตึกสงอาพาธ พระป่านาศาลาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทยอดแรกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทยอดที่สองสามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมสองยอดสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ที่ดาตลาครับ
อ๋อ ห้า เออเอาแปดบอ เออแล้ว ครับ ขนม ทำตามบิน
ครับครับ
ถ้าอยู่สูงเลย บ้านท่านจะอยู่สูงเลย สูงชี้สูงเลย ท่านเคยมา ก็ที่เรียนหนังสืออยู่โคราชท่านก็มาพักด้วยที่ศาลาใหญ่ วัดสุทัศน์ยา ท่านมาพักที่ศาลาใหญ่เนี่ย แขกที่รู้จักเขาท่านเลย
อืม
ท่านเล่าให้ฟังว่าท่าน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะ อาศัยท่านมาจาก เออสูงเลยท่านเข้ามาคืออะไร ในตัวเมืองโคราชนะท่านจะมาพักที่วัด สุทัศน์ยา
ท่านจุฬาครับ
ศาลาอะไรอย่างนั้น ทุกที ในเวลา ไปธุระ แล้วก็ไปสูงเลย ไปเรื่องว่าท่านไปพักที่นั่นนะ ที่สูงเลย
ครับ
วัดท่านท่านรักษาสภาพอยู่นะ วัดอาจารย์มี รักษาสภาพนี้คือเป็นป่าวัดป่า ท่านออกมาจากหลวงปู่มั่นท่านมา ท่านอยู่ที่ สูงเนิน ที่บ้านท่านอ่ะ ท่านก็รักษาสภาพป่าได้ดีสบายโอ้ดีเหลือเกินเลย กุฏิก็กระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบข้อดีเลย ท่านรักษาสภาพไว้ดีนะ เราก็ไปอยู่พักกับท่าน เราจะข้ามคืนที่นั่นนะ ก็ท่านรู้สึกว่าท่านดีใจนะตอนออกประตูเลยนะ
ครับ
แล้วไปแล้วไปธุระอะไรนะเราถึงจะเข้าไป วัด หลวงปู่มี สูงเลย แล้วลืมพองานเราก็เล่าต่อว่าเอาไปพักกับท่าน ท่านดีใจ อาจารย์มีองค์หนึ่ง
ครับ
องค์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น อาศิกายพระธาตุ อะไรขอให้ปฏิบัติดีไปด้วยชอบเถอะ หลวงปู่มีก็ หลวงปู่มั่นไม่ให้ผมยัตินะ หลายองค์ลูกศิษย์ไป ก็เรียกใช้ท่านถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วไปขอยัติกับท่านไม่ต้องยัดท่านว่าท่านสั่งเองอย่างเด็ดขาดเลยนะเออ เพราะฉะนั้นท่าน หลวงปู่มีที่วัดสูงเนินท่านจึงไม่ได้ยัติ
ครับ
ท่านสั่งเองนะเอาเด็ดขาดไปด้วยนะ แต่ตั้งขึ้นมาเป็นพิธีก็ ยอมรับแล้วสังคมยอมรับแล้วกันแล้วเนี่ยพระมหาการธรรมยูการก็เป็นพระที่สังคมยอมรับแล้วลูกศิษย์ตาคนเหมือนกันแล้วมันจะหาอะไรท่านว่า ถ้าพูดโกงเนี่ยท่านตัดขาดทำไมงั้นท่านอย่างนี้ท่านจะยัติไปแล้ว แต่หลวงปู่ หลวงปู่เออ เอา
ปู่มีปู่มีฮะที่ว่าเนี่ย
เอาเอา
สูงเนิน
ก็แล้วคุณเจ้า
อ๋อหลวงปู่มั่น
บ้านแล้ว แล้วก็เลยเนี่ยท่านข้าวขาดเลยไม่ยัติ แล้วไปหาอะไร เป็นยัติไว้แล้วก็เป็นเป็นพระสมบูรณ์แบบสังคมยอมรับกันแล้วนี่เป็นสมมุตินี่สังคมยอมรับกันแล้วอ่ะเขาบอกว่าห้ามไม่ ได้ยัตินะโอ้หลายองค์ ที่ไปสอนตัวเป็นสี่ท่าน ตอนท่านที่เราสามโผเอา อะไรอ่ะ หลวงปู่ว่าไง
ครับ
เอาไป ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแล้วฝ่ายวายฝ่ายท่านให้ยัด อะไรก็เป็นสมบูรณ์แบบแล้วถ้าสมบูรณ์แบบแล้วไปใครใครก็รู้ว่าเป็นพระ สมบูรณ์แบบสังคมยอมรับแล้วว่าว่าว่า นักผลยุพาทำเลย ไม่มีนิกายในนิกายนี่ถ้าเราขอให้บรรลุดีก็แล้วไปเอาทำได้ไป ทางก้าวเดินนะ ตามใจของเจ้าด้วยธรรมด้วยวินัยนี่แล้วพระแท้อยู่ตรงนี้นะท่านว่าให้อยู่ที่ตะวันยุบหานิกายอะไรนะท่านว่า เมื่อมันมีมาแล้วก็มีประจำประเพณี นะนี่ยังไม่มีก็ไม่ต้องยัดอะไรเพราะอาจารย์มีจึงไม่ได้ยัตินะ อัฐิทางกายพระธาตุอะไรใช่แล้วลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ก็อยู่กับท่านตามสาโพสาเยอะลูกศิษย์หลวงตาเยอะ อาจารย์มีสูงเลย คือองค์หนึ่งเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่นตั้งแต่สมัยเรา ยังเรียนหนังสือ โอ้ยให้ เรียนยังไม่เรียนก็ไม่ทราบละ ท่านเป็นลูกศิษย์รุ่นก่อนๆเลยละ ท่านไม่ยตินะพระอาจารย์มีที่ไม่ยติ ยถาอะไรอะไร ซึ่งสมบูรณ์แบบแล้วอยู่สังคมยอมรับไปแล้วไปทั่วประเทศเสียแล้วเขารู้ว่าพระแล้วอยู่ สังคมยอมรับแล้วว่าว่า เป็นสมบูรณ์ตั้งขึ้นเฉยๆแล้ว มรรคผลนิพพานจริงอยู่ที่ข้อปฏิบัติให้เดินตามตามของศาสดา ที่ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเสด็จตรงนี้นะท่านว่าไง ถ้าไม่ได้ว่าหาวิชาธรรมยุทธ์อะไรนะ แต่ท่านคงเด็ดขาดเลยนะถ้าไม่ยติเพราะงั้นท่านใจดีจริงไม่ยติ ไม่ยตินะอะไรไว้ยติ ที่เขาคงมียังไงแล้วก็ แต่ตามสังคมเท่านั้นแล้วเพราะเป็นสมมติท่านว่าไง เสียลูกศิษย์ท่านหลวงปู่มั่น อาทิท่านกายประธานนะ ถ้าจะถ้าจะ ไปหาท่านแล้วเราอ่ะ ท่านอยู่ในภูเขา อยู่องค์เดียวอยู่เงียบ ได้ทราบข่าวว่าท่านอยู่แล้วบุกเข้าไปเลยแล้ว พ่อเราหาว่าอะไร เออครูบาอาจารย์ที่ไหนไปที่นั่นแหละแล้วว่างั้นนะโอ้ยท่านดีใจดีใจดีนะเราไปหาเรารู้สึกว่าเมตตาบ้างของเราพอคุ้นกันมาตั้งแต่โน้นเรียนหนังสือถ้าไปพักวัดสุทธากิจนะไปพักที่กุฏิใหญ่ที่เราพัก ท่านก็ไปพักด้วยกันกับเรา คุ้นกันบ้างตั้งแต่โน้นตั้งแต่เรียนหนังสือ ท่านไปไปใจไปจับเงินจับทองนะ ท่านมีไวยาวัจกรติดตามพระไตร ท่านดำเนินตามและตามหลักธรรมหลักวินัย เห็นดีแล้วท่านมรณภาพแล้วท่านถือท่านสายพระธาตุ ท่านท่านแล้วก็บุกเข้าไปหาเลย ภูเขานะ เชื่อภูเขา ดงพญาเย็นเลย ภูเขาใหญ่ เราเราไปเราทราบว่าท่านอยู่ที่นั่นบุกเข้าไปหาท่านเลยนะ โอ้ท่านไม่อยากให้กลับไปได้นะท่านโอ้ยสนุกสนานคุย แล้วกรรมฐานแล้วล่ะเรากรรมฐานเต็มตัวแล้วล่ะ ออกปฏิบัติแล้ว ท่านรู้สึกว่าเมตตามากกับเราคุยกันโอ้ท่าน พอใจท่านคุยด้วยความพอใจเห็นไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นด้วยกัน ทีนี้ก็อาศัยท่านกายพระธาตุละ อาศัยหลวง ปู่มีเนี่ยเป็นเป็นพระธาตุ เราไปพักกับท่าน ที่สูงเนินท่านท่านอยู่สูงเนิน เป็นวัดป่าอยู่ วัดเราท่านกับกุฏิกระต๊อบเล็กๆเล็กๆหมดเลย ไม่มีกุฏิใหญ่กุฏิเล็กๆท่านรักษาประเพณีของพ่อแม่ครูอาจารย์ไว้ ท่านปฏิบัติแบบเดียวกันเลยนะ หลวงปู่มีท่านไปบาลิกายท่านไม่ยัด ยัดทำไมสังคมยอมรับกันแล้วมาลิกายเขาอยู่ตั้งกันไว้งั้น เป็นสกายเขายังมีชื่อใครว่างั้นนะ ให้ต้องยัติใครว่าท่านยัติแล้วนะ แม่ครูจำไม่ไว้ยัติ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้แหละอารมณ์ไปยังไงก็ทำตามเขาไปฮะละ ราคาเวไนนั่นแหละเป็น ลูกศิษย์รักคนอยู่ที่ตรงนั้นท่านว่านะ เวลาท่านมารับเอาแล้ว อาทิวท่านกายพระธาตุละ หลวงปู่มีโอ้ท่านปฏิบัติเงียบเลย แล้วเข้าไปหาท่าน ไปหาท่านอยู่ในภูเขานะ ท่านก็จะหายกลับง่าย เราจะพักกับท่านสัก เธอก็ไม่พักเรามีง่าย เราก็ได้ไปคุยกันนานอยู่นะ ถ้าพออกพอใจเห็นแล้วไป เพราะเราก็เป็นกรรมฐานใหญ่แล้วตอนนั้น ออกกรรมฐาน เหมือนท่านเลยเพราะว่าดูเข้ากันง่ายปุ๊บเดียวเลยท่านใจดี ที่อัดเสียงท่านกายพระธาตุ ท่านท่านใจดี เดี๋ยวลูกศิษย์หลวงปู่บ้านกัน ที่ได้องค์รุ่นนั้น ที่ได้องค์จำไม่ได้ ทางทางโคราชสูเดินก็มีหลวงปู่มี เราเราจำไม่ได้ ไปหาท่านเลยนะท่านอยู่ในภูเขา เราบุกไปองค์เดียวเรานะ ไปหาท่านเลย โอ้ท่านเห็นแล้วรู้มิ่งกูนี่กูจอทุกอย่างเลยโอ้ถ้ามาหาว่า ครูอาจารย์อยู่ที่ไหนผมไปได้ทางนั้นละว่างเลย เขาคุยกันท่านไม่อยากให้กลับว่านะท่านอยากให้พักกับท่าน ไอ้เราก็จำเป็น ไม่ได้พัก แต่คุยกันนาน คุยเรื่องภาวนาเอาดีนะ เรื่องภาวนาเราก็นักภาวนาตอนนั้นเอาเต็มเดี่ยวกัน ท่านก็นักภาวนาพูดกันนี้เข้ากันได้ปุ๊บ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 ใช่ อาจารย์ท่านจะดีนะ ท่านอาจารย์ ถ้าท่านหลวงปู่มั่นไม่ให้ยตินะ ท่านท่านจะยติ ไปหาหลวงปู่ว่าอะไร อยู่ทางสามผง ท่านห้ามไม่ยติ สมบูรณ์แบบแล้วนี่ทั้งว่าทางบริบาลนิกาย นี่สมบูรณ์แบบสังคมยอมรับแล้วมรรคผลนิพพานไม่ห้าม อยู่ในข้อปฏิบัติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยนะตาราง ท่านท่านจึงปริยัตินะ ไม่งั้นท่านก็ยติไว้ได้
มีทั้งหมดเจ็ดหมื่นครับ
ท่านจะมี ท่านจะมีท่านไปจับเงินแล้ว
ครับครับ
ท่านจะมีท่านเป็นมหานิกาย
ที่หลวงตาเล่าหลวงปู่กินนารีหลวงปู่ทองรักด้วย
ฮะ
ทองรักหลวงปู่ทองรักหลวงปู่กินนารี
เออเราเนี่ยเราเนี่ย
อ่าอ่า อ่าไม่ไม่ต้องยัตติ
ที่เป็นลูกศิษย์รุ่นของท่านล่ะ
ครับ
คือท่านไม่ให้ยติเอง เคารพท่าน และอย่ายติกับท่านไม่ต้องยติท่านว่าท่านสั่งเลยไม่ให้ยติ ก็เลยไม่ยติทุกองค์ ไอ้สมมตินิยมเขามีแล้วก็ให้มีไปอย่างนั้นละไม่ทำลายอะไร แต่ที่จะมาพลิกเปลี่ยนไปใหม่ไม่ไม่ต้องอะไร ไม่ให้ยติ เนี่ยพลิกไปใหม่
ครับ
ไม่ให้ยตินะส่วนที่เป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วนะ ส่วนที่เป็นอยู่แล้วก็เป็นอยู่นั่น เรื่องไม่ยตินะ ท่านจะมีไม่ยติ นี่เวลาท่านมรณภาพแล้วอัฐิของท่านสร้างพระธาตุนะ ที่ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านเคารพหลวงปู่มั่นมากที่สุดเลยนะ แล้วอาจารย์ทองรัตน์อาจารย์ไหนบ้างล่ะ
อาจารย์ทองรักอาจารย์กินนารี
เออนี่ละ ไปไปมหานิกายที่ท่านไม่ยติ อยู่ด้วยกันนั่นแหละท่านไม่ยติ ทำให้ดีแล้วก็ทำตามเพลงนี้ไปแล้วกัน รักษาหลักวินัยนั่นหลักของพระ พุทธวินัยว่า ท่านไปแบบว่าท่านไปพักพักที่พักที่พัก
ครับ
อยู่ในศาลาใหญ่ แล้วก็อยู่ที่ศาลา ถ้าการพักเลยค่ะไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ฮะ
หลวงตาเจ้าค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะ ของคณะคุณศักดิ์ชัยพนาวิวัฒนาการร่วมถวายเจ็ดหมื่นบาทเจ้าค่ะ
ไหนบ้างฟัง
คณะคุณศักดิ์ชัยพนาวิวัฒนาการถวายทั้งหมดเจ็ดหมื่นบาทเจ้าค่ะ
เออ
ถวายปัจจัยหลวงตาเจ็ดหมื่นบาทเจ้าค่ะ
เออเอาเอาเอา เอาเออเออเออบ้าง เข้าเข้า
ด้านซ้ายมือทองทองคำได้สิบสองตันกับสามสิบเจ็ดกิโลกรัมเข้าคลังหลวงไปแล้วทองคำหลวงตา
เออ
ดอลลาร์สิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยดอลลาร์เข้าคลังหลวง
เออพอแล้ว
อ่าด้านด้านขวามือนี่ ตึกสงฆ์อาพาธสิบชั้น
อ่า
ตั้งตั้งงบไว้ทั้งตัวตึกและเครื่องเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆห้าร้อยล้าน
เออ
ตอนนี้ได้แล้วสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน เก้าหมื่นแปดพัน
เออจะ
สองร้อยเก้าสิบหกบาท
พอ
นะฮะ
เออเออห้าร้อยพอ
ถ้า
จะพอ
ตั้งตั้งไว้ประมาณสองห้าร้อยล้านครับ
เออสองร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วนะ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
ห้าล้าน
ครับ
ที่แรกคือว่า เรื่องสองร้อยล้านนะ
ตัวตึกสองร้อยล้าน
เออ
แล้วเครื่องเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆหลวงตาว่าอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้าน
แล้วไปเห็นแล้วเราก็ปกปักเข้าเลย
ครับครับ
เหมือนเราเข้าเป็นเจ้าของคนตัวกลางเลย
ครับ
เพราะอันนี้จะขึ้นเลยเลย
ครับ
เอออะไร
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
ฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
เออ
เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย
เอาจะสิบเอ็ดล้านนะฮะ
เก้าสิบหกบาทแปด ครับ
เขาเรียกว่าห้าล้านนะ สองสองล้าน
ตัวตึกตัวตึกสองร้อยล้าน
เออ
เครื่องเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์อีกประมาณสามร้อยล้าน
เออไปแล้วก็เข้าสวนเขา
ครับ
ขึ้นอีกเลย แล้วสมัยหลวงปู่บ้าน หลวงปู่หลวงปู่บ้านเอาจริงเอาจังว่างแล้ว ปัจจุบันสักษาทำยังไงเป็ดถึงเป็ดเลยนะ ถ้าอย่างนี้ไม่จับเงินจับทองนะไม่เอา ถ้าถือแบบธรรมยุทธ์เลย ไม่ไม่จับเงินจับทองอย่างท่าน ผู้มีเหมือนกัน ลูกศิษย์ยังใจเรื่องเหมือนกันหมด คือคือท่านไม่ให้นับถือจากนับถือให้ไม่นับถือไม่ต้องนับถือ เอาตามหลักธรรมวินัยแล้วเป็นพระสมบูรณ์แบบท่านว่าไว้ เพราะว่าท่านเป็นคนดูแบบพระสมบูรณ์แบบคือไม่จับเงินจับทองเอาตามหลักธรรมวินัยพระเจ้า ถ้าไม่เคยจับเงินจับทองใช่ไหมไปพักวัดสวัสดิ์ยาชาบีมายาวจะกอดไปเลย ท่านตาบี คุณเราจะไปรู้เลย แต่ว่าแล้วก็คุ้นไปเรื่อยๆ แล้วไปพักกับท่านวัด สูงเลยคืนหนึ่ง ไปพักพระสูงเลยคืน ท่านดีใจมากนะ เราไปพักกับท่านคืนหนึ่ง อยู่วัดสูงเลยท่านอยู่วัดป่า ที่จุดสต๊อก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 ท่านเอาแบบมากราบพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ ที่คุณอยู่สต๊อกสต๊อกทั้งนั้น เลยอะ พระก็คืออะไร เพราะมัน เปะจะเลย แล้วคือปัญญาความนะ พระเขาเริ่มขนาดแต่บอกโอเค นะ ตอบเขาไม่นะเออตอบแต่เรื่องพุทโธแล้ว จากนี้ไปพุทโธติดใจเลย อย่าให้รู้ว่าพุทโธอยู่อย่าต้องอยู่แล้วให้มีพุทโธอยู่แล้ว ตลอดเรานะเออ แล้วภาวนาสำคัญมากนะ ถ้าภาวนาจะเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ที่ขังในตัวเอง เห็นที่ภาวนา ภาวนาเวลาจิตที่สง่างามไปแหวสว่างจ้า ไปเลย อำนาจของจิตกับภาวนา ที่จะชื่อกรรมฐานเฉยภาวนาไม่เหมาะ ให้ภาวนา เวลาภาวนาจิตสว่างสว่างขึ้นมาโอ้โหอัศจรรย์ พอเราพูดอย่างนี้แล้วก็ยังได้ ให้พูด ที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เดินโยกมอยู่ เจ้าถึงโดนถึง ต้น ข้อเลยจากนี้ไปมันทางมันโกงแน่วเลย ถ้าไปเดินตอนตีสี่ตีห้าไปเรื่อยๆแล้วตอนนั้นจิตของเรามัน มันเข้าถึงขั้นว่างแล้วว่าง เรื่องอะไรจะ จะสุภาพสุภาพมันข้ามไปแล้วล่ะ มันไม่มีแล้วอสุภะอสุภัง เนี่ยไม่มีมีแค่เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ จิตของเรามันว่างต่อแล้ว ก็เลยไปอัศจรรย์จิตตัวเอง โอ้มันน่าอัศจรรย์ก็อัศจรรย์สิ ไปจะโตอยู่ตอนตีสี่ไปจะโต ให้จิตตอนนั้นมันมันว่างนะ ไม่มีรูปไม่มีอะไร อะไรจะเกิดพับดับพร้อมดับพร้อมดับพร้อมจิตในว่างเป็น เป็นประจำโอ้โหจิตของเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ถึงว่าอะไรแล้วกัน อันนี้พระธรรมท่านกลัวเราหลงนะ คือเราอัศจรรย์จิตของเราที่มันว่างว่างหมดเลย คือ เรื่องอสุภะอสุภังไม่มีคือมันข้ามไปแล้วมันไม่เอาแล้ว ที่จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่แล้วก็ว่าดับแล้วว่าดับแล้วว่า แล้วก็พอแล้วอัศจรรย์จิตของเราไม่ได้แล้วธรรมะก็เกิดขึ้นมาแล้ว พัดเตือนภายในใจ ถ้ามีจุดมีตอบแห่ผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือตัวภพใครว่า คือจุดกับจุดแห่งความว่างเปล่า แต่มีที่หัวใจ ที่เป็นว่าเต็มที่หัวใจ ถ้ามีจุดมีสอบจุดก็คือจุดผู้รู้ตอบคือตอบผู้รู้เป็นไวยพจน์ของกันและกัน ถ้ามีจุดมีตอบแบบผู้รู้อะไรนั่นแหละคือตัวภพใช่ไหม มันยังมีตัวภพอยู่ได้ใช่ไหม ถ้าตอบทัดเตือนจิตสะดุดตึกเลยนะ แค่เรื่องนี้ จุดตอบมันตอบอะไรได้เอามาเป็นบ้าไปเลย เมื่อเวลามันผ่านแล้วถึงรู้ผ่านนะ เวลามันอันนี้มีจุดมีตอบของผู้รู้ มันสง่างามอยู่กับผู้รู้นะ หมดเวลามันมันว่างไปหมด ว่างทั้งข้างนอกว่างทั้งข้างในด้านที่ได้เห็นนี่ ของ ของที่ว่าถ้ามีจุดมีตอบของผู้รู้เลยนั่นแหละคือตัวภพ มีจุดอยู่ พอมันผ่านไปแล้วแล้วไม่มีนะไม่มีจุดมีตอบ สว่างจ้าเลย ก็เราเป็นเองตอนมีจุดมีตอบก็ตัวเราเอง ตอนจิตว่างกับตัวเราเอง ตอนที่ธรรมะท่าน ท่านเตือนว่าถ้ามีจุดมีตอบแบบผู้รู้อะไรนั่นแหละคือตัวภพ จุดก็คือจุดผู้รู้ที่สว่างสบาย เราเลยไม่รู้นะ ถ้าเวลามันผ่านไปแล้วมันไม่มีนะ ที่จุดไหนตอบอะไรไม่มีเห็นทั้งสว่างจ้ากำหนดไม่ได้เลยครับตรงไหนเป็นจุดเป็นตอบไม่มีนะ มันมันสว่างไปหมดเลย เอ๋มันก็ว่าเข้ากันได้อ๋อที่ท่านสอน แล้วเข้ามาถึงจุดนี้ที่ได้ความแล้วยอมรับเนี่ย แต่พระธรรมท่านเตือน
แล้วผู้รู้อยู่ตรงไหนคะ
นะ แต่
พอว่างไปหมดแล้วผู้รู้อยู่ตรงไหน
ว่าไง
บอกผู้รู้อยู่ตรงไหน
ฮะ
อยู่ตรงนี้
ถ้ามีจุดมีสอบแบบผู้รู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวภพ ก็จุดก็คือจุดผู้รู้ผู้สว่างสวัยนั่นแหละ นั่นแหละคือตัวภพ ท่านบอกว่านั่นคือตัวบอกเวลาผ่านไปแล้วมันไม่มี จุดตอบอย่างเถวที่ว่าเนี่ยไม่มีก็ยอมรับเลยทีว่าท่านท่านสอนถูกต้องแล้วธรรมะนะท่านสอนเลยนะ สอนตรงนั้น แล้วมันไม่มีจุดมีตอบนะ ว่า เหมือนว่าว่าดวงสว่างไว้มันไม่มีมันมันว่างไปเดียวกันหมด
แต่
อ่า
แต่แต่แต่ก็ยังมีผู้รู้ใช่ไหมคะ
เออ
แต่ก็ยังมีผู้รู้ใช่ไหมคะผู้รู้ว่ามันว่าง
รู้ รู้หักจับไม่ได้นะ รู้จับไม่ได้ นี่แหละที่ว่าท่านว่าไงแล้วเวลามาเป็นมาเป็นอย่างที่ท่านว่ามันลงเลยยอมเลยนะอ๋อเป็นอย่างนี้จุดต่อแบบผู้รู้เท่าไรเป็นอย่างนั้นเนี่ยรู้ แต่ก่อนไม่รู้โง่ อะไรนะ แปดโมงครึ่งแล้วแปดโมงครึ่งแล้วไปละ ไปละพิชิตาปฏิ โตหาพุทธ ปริพุทธ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปัญญาโสธาวิโชติ ระโสยธาสัพพิ จิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุอาเตภวัตวันตระโย สุขีเทคาโกภวะ อภิวาทานสีลิสนิจัง พุทธาปจายโน ยัตตาโรธาบาวัฏาเต อายุวันโนสุขังวารา เสร็จแล้ว